วสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราจะมานําเสนอเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟเหล้าจีนหลังจากทีวาก่อสร้สางสาเร็จแล้วประชาชนลาาคนลาเหเฮาจะมีความพร้อมจะได้ยังแนจากเส้นทางรถไฟเหล้าจีนที่ได้ว่าโอกาสมีอย่างลวงไหลายสําหรับการเ็ธุรกิจเพื่อส่งออกสินค้าไปสู่ตลาดยักใหญ่ของโลกนั่นก็คือตลาดจีนและกับประเทศไก่เคียงดังนั้นื้อนี้ ขราพเจ้าเองสีมานำเสนอเกี่ยวกับโอกาสอย่างพะราเล่าจากการเปิดน้ำใสสินทางรถไฟเหล้าจีนประธานสมาคมอย่างพะราเล่าเปิดเผยการน้ำใสสินทางรถไฟเหล้าจีนจะสางโอกาสให้สินค้าเล่ามีการผลิตเพิ่มขึน้นพบวงจรการขายยางไวขึน้นสางลายหับให้ปัสดุส้นเพิ่มขึน้นท่านวิรลวัน์พุ่มเขีประธานสมาคมอย่างพะราเล่ากล่าวว่า ตามการสั้งร่วมของสมาคมยางพาราเห็นวายางพาราเล่า,ลามีการขยายตัวประชาชนมีความเข้าใจหินให้ยางพารากลายเป็นสินค้าที่แน่นอนและมีการปรุงแต่งเป็นอุตสาหกรรมตามนโยบายของรัฐบาลนับแต่การผลิตจนหอดการปรุงแตง่งและสามารถส่งออกปัจจุบันเนื้อที่ปลูกยางพาราในประเทศล่ามี3 0 0 0 0 0เฮกตาร์สวนราคาขายปัจจุบัน เก่าพันีหอยกีบต่อกิโลราคาเฉเดียตําสุดบรุษ8 0 0 0 0 0กีบต่อกิโลตัวเลขการส่งออกยางพาราในเดือนกรกฎาคมพศมีมูลค่าประมาณ16ล้านดอลลารา์สหรัฐข้อมูลจากข่าวสารทางการค้าสำหรับการระบาดของพยาธิโควิด -19 เห็นว่าโบงพ้นผลกระทบหายแห้งต่อการผลิตยางพาราล่าเนื่องจากผูกีดยางแม่นอยู่ในเขตที่มีบบมีความเสียงระบาด อีกท้งยังมีความต้องการจากตลาดสากลสูงซึ่งในปี2009ราคาสเดียยูทีหาพ0 0กีบต่อกิโลส่วนทิศทางราคายางพาราในต่อหนาขาด่าอาจจะปรับขึ้นฮอด10 0พ0กีบต่อกิโลพอตลาดสากลมีความต้องกันยางพาราสูงถึง14ด่านต้นต่อปีในปัจจุบันสเดียเศร้าส่วนยางอยู่ทีจุดเก็บ ซื่อรักหาสิบสองแขวงเวียงจันทร์ทุกๆสิมหามือแม้จะมีรถบรรทุกสามคันโนยมีเงินเก็บสื่อมุนเวียนสมตือกูกีบในการสื่อแต่ละครั้งฉะนั้นหมายความว่าหนึ่งเดือนมีเงินสะพัดให้เศร้าวสวนประมาณ6ตือกีบเหตให้เศรษฐกิจขอบรัวของเศร้าวสวนผูกปูกมันตน้นได้ให้งานที่เกิดอย่างมีรายหาประจําทันวิรลวันพุ่มเค่าวสำหรับการเปิดน้ำใสเส้นทางรถไฟลาวจีนในไทยปีนี้ จะเป็นโอกาสที่สําคัญที่สุดเหตุให้มุตสาหกรรมยางพลาราเล่าติบญ่เข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะเขามีวัตถุดิบอยู่แล้วการปรุงแต่งภายในจะมีลายขึ้นโดยเฉพาะจะมีผู้ลงทุนจากต่างประเทศมาลงทุนสั่งซ้างสินค้าหรือโหองงานปรุงแต่งยางพลารามีระบบครบสุดนไม่ได้รับที่แน่นอนเพื่อเก็บชื่อจากภายในปรุงแต่งแนวส่งออกจะเหตุให้วงจรการผลิตยางไวขึ้น ชาว้าสวนสามารถขายยางพระราในวัยคืนพร้อมเดียวกันนั่นทางรถไฟแมนมีตนทุ่นการขนส่งถือกว่าการขนส่งทางด้านอื่นๆก็จะเหตุให้ลดในยาเวลาในการขนส่งลงตนทุ่นการขนส่งถือลงจะเหตุให้เพิ่มพ้นนะรับมหาห้เศร้าวสวนหลายขึ้น แถบกระทรวอันนี้มันเป็นเพียงผักส่วนหนึ่งใน,นการเสนอเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าสินค้าที่เฮาสามารถจะขนส่งออกขายต่างประเทศได้และยังมีอีกหลายๆสินค้าที่ว่าล่อถาในการผลิตปรุงแตง่งและกระส่งออกต่างประเทศโดยที่อาศัยเส้นทางรถไฟเหล่าจีนเป็นจุดกระตุ้นในการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะแมน้นเวลาในการขนส่งสินค้าถือว่าไวและนอกจากนั้นโกประหยัดค่าเสจ่ใจไปพร้อมขอบใจไร้ยถ่ารผูรวมสำหรับการติดตามรับชมสบายดี สำหรับยูทูบเบอร์คนใหม่หรือว่ายูทูบเบอร์นใไม่ทีว่าสว่วงนี้ยังบ่ท่านใดมีเอยากเหตุงานทำยังบ่ท่านใดมีการโฆษณา,าหรือว่ารีวิวสินคา้าสามารถเขาไปคลิกยูทีลิง้งขางรวมนี่ได้เพื่อว่าและกะเ็เฮ็ดตามขั้นตอนเพื่อว่าจะได้รับพ้นประโยชน์นั่นเองเอาคลิกเลยคลิกเลย